คลิปนี้เป็นการสอนด้วยจิตอาสา เพื่อให้ความรู้แก่น้องๆ ผิดพลาดประการใดขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย
สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของผมจะมาทำการเฉลยข้อสอบ O-NET ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ครับ เชิญรับชมได้เลยครับ
ข้อที่สี่นะครับ แผนภาพแสดงอวัยวะในระบบย่อยอาหารเป็นดังนี้ ปากไปที่กระเพาะอาหาร ไปที่อวัยวะ A ไปที่อวัยวะ B และไปที่ทวารหนัก เราต้องมาดูกันก่อนว่าอวัยวะ A และอวัยวะ B คืออะไร มันเริ่มที่ปาก ไปที่กระเพาะอาหาร ต่อด้วยลำไส้เล็ก และไปลำไส้ใหญ่ และจบด้วยทวารหนักครับ ดังนั้นเนี่ยอวัยวะ A ก็คือลำไส้เล็ก และอวัยวะ B ก็คือลำไส้ใหญ่ จากแผนภาพข้างต้นข้อใดกล่าวถูกต้อง หนึ่ง แป้งจะถูกย่อยที่กระเพาะอาหาร และถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายที่อวัยวะ A ข้อนี้ผิดนะครับ เนื่องจากแป้งไม่ได้ถูกย่อยที่กระเพาะอาหาร แป้งถูกย่อยที่ปาก โดยมีน้ำลายเป็นน้ำย่อยครับ สอง กากอาหารจะผ่านอวัยวะ B โดยไม่มีการดูดซึมแล้ว เพื่อขับออกผ่านทวารหนัก ข้อนี้ผิดนะครับ เนื่องจากในโจทย์ในช้อยบอกว่าไม่มีการดูดซึมแล้ว ในลำไส้ใหญ่ยังมีการดูดซึมอาหารจากกากอยู่นะครับ โดยจะดูดซึมอาหารและน้ำออกมาไปใช้ ข้อที่สาม เลือดจากหัวใจไปยังอวัยวะ B จะมีปริมาณแก๊สออกซิเจนสูง เนื่องจากผ่านผ่านการแลกเปลี่ยนแก๊สที่ปอดแล้ว ข้อนี้ถูกต้องนะครับ และข้อที่สี่ เลือดจากอวัยวะ A จะเข้าสู่หัวใจ เลือดนั้นจะมีปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำ เพราะมีการสร้างพลังงานจากสารอาหาร ข้อนี้ผิดนะครับ เพราะว่าปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ไปจากอวัยวะ A ไปที่หัวใจจะมีปริมาณมากปริมาณสูงครับ ดังนั้นข้อนี้ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อสามครับ